บนโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตมากมายที่ส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ไส้เดือนที่ช่วยพรวนดินให้ร่วนซุย นกที่ช่วยกำจัดแมลงอันเป็นศัตรูของพืช และบีเวอร์ที่ชอบขุดดินสร้างแหล่งน้ำของพวกมัน แหล่งน้ำนั้นช่วยให้ดินและพืชพันธุ์บริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ในทางตรงข้ามกัน สัตว์บางชนิดก็ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศของเราอย่างคาดไม่ถึงด้วยเช่นกัน
พร้อมเหลา
โลกของเรามีสัตว์มากมายหลายชนิด แต่ละชนิดก็ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่ง และสัตว์อีกจำนวนไม่น้อยที่รบกวนระบบนิเวศเพื่อให้พวกมันมีชีวิตรอดและขยายพันธุ์ได้ต่อไป เรื่องที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้เป็นเรื่องของสัตว์ที่ทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยสัตว์ชนิดอื่นๆ หรือบางครั้งก็ส่งผลถึงมนุษย์ด้วยเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วสัตว์ที่ทำลายระบบนิเวศคือสัตว์ที่เป็น invasive species หรือ species ที่เราไม่สามารถทราบถิ่นกำเนิดของมันได้ แต่เป็น species ที่สร้างความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจในพื้นที่ที่มันไปอยู่อาศัย และต่อไปนี้จะขอยกตัวอย่างสัตว์ที่มีพฤติกรรมทำลายระบบนิเวศสัก 11 ชนิด จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาเริ่มกันที่สัตว์น้ำก่อนเลยดีกว่า ปลาซัคเกอร์ ปลาซัคเกอร์ที่เราคุ้นเคยกัน พวกมันเป็นปลาที่มีความยาวลำตัวประมาณ 15-20 เซนติเมตร แต่ตัวที่ใหญ่ที่สุดสามารถยาวได้ถึง 50 เซนติเมตร ปกติแล้วเราอาจจะรู้กันมาบ้างว่าปลาซัคเกอร์เป็นปลาที่ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกทำให้แหล่งน้ำสะอาดขึ้น ถูกต้องครับ นั่นคือข้อดีของปลาซัคเกอร์ แต่ข้อเสียของมันนั่นก็คือมันจะแย่งอาหารของปลาตัวอื่นๆในพื้นที่เดียวกัน อาหารของพวกมันในที่นี้ก็รวมถึงไข่ของปลาชนิดอื่นๆด้วย ทำให้พวกมันเป็นใหญ่และครอบครองผืนน้ำได้อย่างไม่ยาก แต่การที่จะกำจัดพวกมันนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแล้ว ยังชอบอาศัยอยู่ก้นน้ำทำให้หว่านแหไปไม่ถึงนั่นเอง ปลาสิงโตหรือ Lionfish ปลาสิงโตเป็นปลาที่มีพิษแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วในแถบแนวปะการังทางชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา จากเดิมที่พวกมันเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอินโดแปซิฟิก แล้วพอมันแพร่กระจายมาทางอเมริกาทำให้ปลาสิงโตกลายเป็นปลาหน้าใหม่ในถิ่นนั้น และไม่ค่อยจะมีนักล่าเข้ามาใกล้เท่าไหร่นัก อีกทั้งพวกมันมักจะกินปลาที่เป็นปลาเศรษฐกิจของบริเวณนั้น เช่นปลาเก๋าและปลากระพงเป็นต้น และอย่างที่บอกว่าพวกมันสามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วทำให้ยิ่งยากที่จะกำจัดพวกมันให้น้อยลง หรือทำให้การมีชีวิตอยู่ของพวกมันส่งผลต่อปลาชนิดอื่นๆและระบบนิเวศในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกให้น้อยที่สุด ปลาคาร์ฟหัวโต ปลาคาร์ฟหัวโตเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทะเลสาบและแม่น้ำของรัสเซียรวมถึงจีนด้วย โดยปลาคาร์ฟหัวโตนั้นมีขนาดลำตัวอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตร กินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตัวเล็กๆ ซากสัตว์และแพลงก์ตอน ในช่วงปี 1990 ได้เกิดเหตุการณ์ปลาคาร์ฟหัวโตหลุดออกจากฟาร์มปลาในรัฐอาร์คันซอสของอเมริกาที่เลี้ยงพวกมันไว้เพื่อบำบัดน้ำเสียหลังจากนั้นพวกมันก็แพร่กระจายไปทั่วแม่น้ำมิสซูรีในอเมริกาเหนือกลายเป็นว่าพวกมันไปแย่งอาหารของปลาท้องถิ่นในบริเวณแม่น้ำนั้นอย่าง paddlefish ที่ต้องกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารเหมือนกัน สัตว์3ชนิดที่กล่าวมานั้นเป็นสัตว์ทำลายระบบนิเวศที่เป็นสัตว์น้ำแล้วถ้าเป็นสัตว์บกจะมีอะไรบ้าง แพะป่า แพะป่าเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเยอะมากๆจนสามารถทำให้ทุ่งหญ้าที่เขียวขจีแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายได้ภายในเวลาอันรวดเร็วและยิ่งด้วยความที่แพะป่าเป็นแพะในออสเตรเลียเป็นแพะที่มีนิสัยดุร้ายมากมันก็จะขัดขวางไม่ให้คนมาตั้งถิ่นฐานบริเวณที่พวกมันอยู่รวมถึงแย่งอาหารจากสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆที่อยู่ด้วยกันแต่ถ้าเป็นแพะเลี้ยงคนที่เลี้ยงก็จะต้องกั้นคอกให้มันอย่างแน่นหนาเพราะพวกมันอาจจะหาทางหนีออกไปได้ แคนโทส เมื่อไม่นานมานี้มีการพบคางคกยักษ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเจ้าหน้าที่สัตว์ป่าได้ตั้งชื่อคางคกตัวนี้เล่นๆว่าโทสซิลล่าซึ่งเป็นคางคกสายพันธุ์แคนโทสโดยโทสซิลล่าถูกค้นพบที่ป่าดิบชื้นทางตอนเหนือของออสเตรเลีย คางคกสายพันธุ์นี้มีขนาดลำตัวอยู่ที่ประมาณ 4-6 นิ้ว มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แต่ก็ได้แพร่กระจายไปอีกหลายต่อหลายที่ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะแปซิฟิกตะวันตก หมู่เกาะแคริบเบียน ฮาวาย ฟลอริดา กวม ปาปัวนิวกินี ฟิลิปปินส์ และอีกหลายๆที่ นอกจากที่พวกมันจะแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วจากการผสมพันธุ์ทั้งปีแล้ว พวกมันยังกินได้แทบทุกอย่าง พิษของพวกมันก็เป็นอันตรายต่อสัตว์แทบทุกชนิดด้วย เช่น สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ปลา และนก และที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่ามีการพบคางคกยักษ์โทซิล่านั้น ตอนนี้มันได้ถูกการุญยฆาตแล้ว ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติปกติสำหรับสัตว์ที่ไปรบกวนทำร้ายสัตว์ตัวอื่นๆในธรรมชาติ ส่วนซากของมันจะถูกบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ควีนส์แลนด์ หนู เราอาจจะพอเข้าใจว่าเจ้าหนูเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างน่ากวนใจประจำบ้านของพวกเราขนาดไหน เพราะนอกจากจะทำให้บ้านสกปรกแล้ว บางทียังทำลายข้าวของในบ้านเราอีกด้วย ซึ่งสำหรับสิ่งแวดล้อมเอง หนูก็เป็นสัตว์ที่รบกวนระบบนิเวศเหมือนกัน นั่นก็เพราะหนูเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่งมากๆในทุกๆสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ ซึ่งพอมันย้ายเข้าไปสร้างครอบครัวในบริเวณนั้น สัตว์อื่นๆก็มักจะต้องโดนแย่งที่อยู่และอาหารไปด้วย ตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นบนเกาะลอร์ดฮาวในประเทศออสเตรเลียที่เปลี่ยนจากเกาะธรรมดากลายเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยหนูตั้งแต่หลังปี 1850 โดยถูกสันนิษฐานว่าปีนั้นเป็นปีที่บรรดาหนูเริ่มบุกรุกเกาะนี้โดยการกระโดดออกจากเรือที่จมนอกชายฝั่งและขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสัตว์ชนิดอื่นๆที่เคยอยู่บนเกาะเริ่มจะอยู่กันไม่ได้เพราะถูกแย่งทรัพยากรต่างๆไปทำให้บรรดาหนูทั้งหลายทำการยึดครองเกาะและแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆจนขณะที่ทางการพยายามจะกำจัดแต่ก็ไม่สามารถทำให้พวกมันหมดไปจากเกาะนี้ได้จนถึงทุกวันนี้ กวางหางขาว กวางหางขาวเป็นกวางที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกของอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญเห็นว่านิสัยการกินของพวกมันกำลังทำให้ทรัพยากรป่าไม้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นั่นเพราะมันเป็นสัตว์ที่กินพืชเยอะมากๆ และระบบย่อยอาหารของมันมีความซับซ้อนน้อยกว่าสัตว์กินพืชตัวอื่นๆ ทำให้พวกมันย่อยอาหารได้อย่างรวดเร็วมาก และนั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้มันต้องกินเยอะๆ กินแล้วกินอีกจนเหมือนเป็นการแย่งอาหารของสัตว์ชนิดอื่นๆไปด้วย เช่นวัวและกวางมูส ช้าง น่าเสียดายที่เจ้าช้างก็ติดอยู่ในหนึ่งสัตว์ที่ทำลายระบบนิเวศด้วยเหมือนกัน เหตุผลก็เพราะโดยธรรมชาติแล้วเวลาช้างจะกินอาหารในป่า พวกมันจะกินเยอะมากๆประมาณ 450 กิโลกรัมต่อวัน ระหว่างช่วงกินอาหาร พวกมันจะชอบดันต้นไม้บ้าง หักกิ่งไม้บ้าง ด้วยความที่แรงของมันนั้นมีเยอะมากๆ จึงทำให้ต้นไม้ได้รับความเสียหาย พอต้นไม้พังบ่อยๆ หลายๆต้นก็ทำให้ป่าต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อช้างเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่มนุษย์อาศัยอยู่ ช้างจะทำลายพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านไปด้วย เคยมีรายงานจากจังหวัดเรียว จังหวัดที่เน้นการทำสวนปาล์มและปลูกต้นไม้ในประเทศอินโดนีเซียว่า พวกเขาถูกช้างบุกเข้าทำลายพื้นที่ที่ทำกิน จนต้องสูญเสียรายได้ไปประมาณ 105 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,500 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว แต่ในแง่ดีของช้างนั้นก็คือ มูลของพวกมันสามารถเป็นปุ๋ยให้พืชพันธุ์ได้เจริญเติบโต เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าพืชเหล่านั้นจะโตมาทดแทนต้นไม้ที่เหล่าช้างนั้นได้เผลอทำลายไป ตั๊กแตนขาสั้น โลคัส ตั๊กแตนขาสั้นถึงจะเป็นแมลงตัวเล็กขนาดประมาณ 0.5 ถึง 3 นิ้ว แต่ก็เป็นแมลงที่อันตรายที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นสาเหตุของโรคระบาดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั๊กแตนมักจะรวมตัวกันหาอาหารในหน้าแล้ง ซึ่งก็แทบจะไม่มีพืชพันธุ์อยู่แล้ว พอพวกมันมาหาอาหารในช่วงนี้ก็ยิ่งทำให้แห้งแล้งเข้าไปใหญ่ แถมเวลาพวกมันรวมตัวกันเยอะๆแล้ว พวกมันจะหลั่งสารที่มีชื่อว่าเซโรโทนินออกมาที่ช่วยเรื่องการสื่อสารกันในฝูง รวมถึงเพิ่มความสามารถในการกินอาหารให้หลากหลายมากขึ้น และพอหน้าฝนมาถึงพวกมันก็จะผสมพันธุ์กัน และตัวที่โตแล้วก็จะกระจายตัวออกไปหาที่อยู่ตามแหล่งต่างๆ ซึ่งการที่มันแพร่กระจายไปตามบริเวณอื่นๆ ก็มักจะนำพาโรคระบาดมาด้วย โดยพวกมันสามารถแพร่สารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ และมีผลในการกระตุ้นอาการทางระบบหายใจของสัตว์อื่นๆด้วย ด้วงสนภูเขา Mountain Pine Beetle ด้วงสนชนิดนี้เป็นอันตรายต่อต้นไม้ในป่าสนมากๆ ถึงแม้พวกมันจะมีขนาดเล็กเพียง 5 มิลลิเมตร แต่ก็สามารถทำลายป่าไปมากกว่าหลายล้านเอเคอร์ในแคนาดาและสหรัฐอเมริกา เพราะนอกจากพวกมันจะเจาะเปลือกไม้เพื่อวางไข่แล้ว ตัวอ่อนของพวกมันยังกินเนื้อต้นไม้และทำลายระบบลำเลียงอาหารของต้นไม้อีกด้วย นอกจากนี้รายงานจากประเทศนิวซีแลนด์บอกว่าพวกเขากังวลกับด้วงสนภูเขามาก เพราะพวกมันทำลายต้นสนที่เป็นแหล่งรายได้ของชาวนิวซีแลนด์ไปอย่างรวดเร็ว โดยในช่วงชีวิตของด้วงสนภูเขากลุ่มนี้สามารถรวมตัวกันทำลายต้นสนทั้งต้นได้ภายใน 1-2 ปีเท่านั้น หมูป่า หมูป่านั้นจะมีขนาดลำตัวเล็กกว่าหมูทั่วไปเล็กน้อย คือจะสูงประมาณ 80 เซนติเมตร ส่วนใหญ่จะพบอยู่ในทางใต้ของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในรัฐเท็กซัส เคยมีรายงานจาก Texas Parks and Wildlife Department ระบุว่าช่วงปี 1982 ถึงปี 2016 จำนวนหมูป่าในเท็กซัสเพิ่มขึ้นถึง 4.5 ล้านตัวในเวลา 30 กว่าปี เจ้าหมูป่านอกจากจะมีนิสัยดุร้ายแล้ว พวกมันยังกินพืชหลายชนิด โดยเฉพาะพืชทางเศรษฐกิจ เช่น ผลไม้ ข้าวสาลี ข้าวโพด และถั่วเหลือง ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียรายได้ไปกว่า 50 ล้านดอลลาร์ต่อปี แถมนิสัยที่ชอบกลิ้งตัวถูไปถูมากับพืชพันธุ์ เพราะต้องสลัดแมลงออก ทำให้พื้นที่เสียหายด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้หมูป่ายังเป็นพาหะนำโรคไข้สุกรไปสู่แกะ แพะ และวัวอีกด้วย ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่มีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและเพื่อนสัตว์ด้วยกัน แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่พวกมันทำก็อาจเทียบไม่ได้เลยกับตัวการในหลายๆปัญหาอย่างมนุษย์เราที่เรียกว่าเอารัดเอาเปรียบธรรมชาติมากที่สุด เพียงแต่สัตว์ที่เราได้พูดถึงกันนี้มันอาจจะมีแค่สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด แต่มนุษย์ยังสามารถทดแทนบางสิ่งที่พวกเขาทำลายไปได้ก็เท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับผมเรื่องราวของสัตว์ที่ทำลายระบบนิเวศ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือข้อมูลของเราผิดพลาดตรงไหน เพื่อนๆสามารถติชมหรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง promlao ด้วย เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ